5 4 3 2 1 สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ สวัสดีค่ะ Annie ไทยฝรั่งเศสนะคะ วันนี้มาในคลิปนะคะ ในคลิปที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ ซึ่งอาจจะเป็นคลิปนี้แล้วก็ จะต้องพักเบรกจริงๆค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้วันที่ 29 เมษายนนะคะ 2565 ค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ ไม่อยากสบสายตาเพื่อนๆค่ะ อายเดี๋ยวสวยเกินเดี๋ยวเพื่อนๆแอบจ้องนะคะแล้วจะเขินพูดเล่นนะคะ จะบอกว่าวันนี้ 29 เมษายนนะคะ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของแอร์ในชีวิตเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันถึงแก่กรรมหรือวันที่คุณพ่อเสียชีวิตในวันที่ 29 เมษายนซึ่งเป็นสิ่งที่อัศจรรย์คือวันนี้ 29 เมษายนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างคือวันนี้เป็นวันเกิดของสามีด้วยนะคะ วันนี้สามีเกิดวันที่ 29 เมษายนเป็นวันที่คุณพ่อเสียชีวิตวันที่ 29 เมษายนซึ่งเป็นอะไรที่มันลงล็อกในปี 2016 เป็นปีที่ช็อกแล้วก็เป็นปีที่ดีใจไม่รู้ว่าจะอวยพรหรือว่าจะเป็น ร้องไห้ คือจะบอกว่า 29 เมษายนในปีนั้นเป็นปีที่แบบ <laughs> น้ำตาไหลพรากเลยค่ะ เพราะว่า วันที่เสียคุณพ่อไปแล้วก็เป็นวันที่ต้องอวยพรวันเกิดแฟนนะคะนี่จบ จะบอกว่า คือวันนี้ก็ทำบุญให้คุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาคุยกับเพื่อนว่า ชีวิตของคนก็ไม่ง่ายเนาะไม่ยาก ซึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราควรทำ สิ่งที่เราต้องการให้ได้มากที่สุด ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะในอนาคตเราจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ขอมาในคลิปสั้นๆตอนนี้1 นาทีกว่าแล้ว ก็จะมาบอกว่าก็มาทักทายพูดคุยแล้วก็หลังจากคลิปนี้แล้วไปก็คงจะต้องไปเริ่มเรียนจริงๆจังเพราะว่าอยากเห็นความสำเร็จแบบเพื่อนๆ ซึ่งเขาสอบผ่านไปแล้วนะคะ ได้การ์ด วีซ่าการ์ด de séjour 10 ปีได้สัญชาติด้วย แล้วก็เรื่องขับขี่ก็ยังไม่มีความตั้งใจเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ยังขาดตรงนี้อยู่ ซึ่งตรงนี้ต้องลงมือจริงๆนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของ YouTube ก็พยายามทำควบคู่กันไป แต่คิดว่าเส้นทางเดือนนี้อาจจะยังไม่ประสบผลสำเร็จ ซึ่งอาจจะต้องพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเส้นทางมันยังอีกยาวนาน ก็คงจะต้องเลือกใช้ชีวิตที่จะต้องดำเนินต่อไปในชีวิตก่อน แต่ YouTube อนาคตถ้าเรียนจบการศึกษา ก็อาจจะกลับมาทำแต่ว่าอาจจะมาทักทายในวันสำคัญกับเพื่อนๆอยู่นะคะ อาจจะเป็นวันเกิดหรือไงเนาะ <laughs> วันเกิดอาจจะมาทักทายเพื่อนๆบ้าง อาจจะทำรายการไปก่อน เพราะว่าถ้าพูดถึงการทำ YouTube ตอนนี้ก็ ท่านก็ <laughs> นะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำผิดสิ่งใดก็มีการ สองรอบแล้วนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำต่อเพื่อให้ได้ แต่ เมื่อเราไปไม่ถึงเราก็ต้องพักพักทั้งที่นี่หมายถึงว่าพักเบรก แล้วก็หันไปสนใจเต็มที่กับการเรียน ซึ่งมันก็สำคัญเนาะถ้าจะเล่าประวัติชีวิตประมาณของมันมาดามเนี่ย มาดาม Annie เนี่ยจะบอกว่าเยอะมาก ถ้าจะเล่าประวัติโดยย่อเนี่ยก็จะบอกว่ากว่าจะมาถึงเส้นทางเนี้ยต่างประเทศเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเป็นสิ่งที่แบบ จะบอกว่าชีวิตมาดามไม่มีคนไทยมาจีบเลยนะคะ ทุกคนจะกลัวในบารมีของคุณพ่อคุณพ่อเป็นทหาร และคุณพ่อก็ดุมากเรียกได้ว่าทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ เป็นมาดามเขาเรียกว่าจงอางหวงไข่ แล้วก็ทุกคนจะกลัวในบารมีของคุณพ่อ ซึ่งคนแรกที่เข้ามาก็เป็นฝรั่งนะคะ แล้วก็คนที่สองก็เป็นฝรั่ง คนแรกเป็นฝรั่ง แต่ว่า เรื่องราวความรักก็จบไป เนื่องจากว่าการต่อสู้การไฟท์ไม่เพียงพอ คนที่สองเข้ามาในมาที่คุณพ่อประทับใจมาก เรื่องราวยังมีอีกยาวค่ะ แต่ว่าเราไม่สามารถจะเล่าเรื่องได้ ซึ่งจะบอกว่าที่ผ่านมาจุดนี้ได้ ทุกคนจะพูดว่า แกน่ะไม่ได้แต่งงานหรอกชาตินี้ พ่อแกห่วงอย่างกับไข่ในหิน รอพ่อแกตายก่อนเถอะแกถึงได้แต่ง เครื่องดับค่ะ และคำคำนั้นเราก็คิดมาแล้วว่า ในชีวิตนี้เราไม่มีโอกาสแต่งแน่นอน แล้วก็เมืองนอกแล้วคงไม่มีโอกาสได้มาชีวิตของมาดามเนี่ย ถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ย แทบไม่มีโอกาสมาต่างประเทศเลยนะคะ และ มันก็มีวันวันหนึ่งที่เราไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ทุกอย่างคลี่คลาย โดยที่เราไม่ต้องทิ้งคุณพ่อ และเราก็ไม่ต้องเสีย แฟนคนนี้ไป เรื่องราวเป็นยังไง มันจบตรงที่ทุกสิ่งทุกอย่างฟ้าประทานมา เราไม่สูญเสียใครเลยนอกจากว่าไปตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็จากสิ่งที่ดูยากที่สุดมันก็เป็นง่ายที่สุด แต่วันนี้เรื่องราวคือก็ต้องจบตรงนี้ก่อน เพราะว่า ตอนนี้คือมาดามต้อง มาโอ้ยเครื่อง telephone อัดมากไปหรือเปล่าวันนี้เต้นซุมบ้าอยู่ค่ะ เต้นออกกำลังกายลง TikTok <laughs> แล้วก็เครื่องดับเครื่อง memory ไม่พอเหมือนตอนที่ไปถ่าย ยังมีอีก 8 คลิปนะคะ ไปเที่ยวมาแต่ว่าคงไม่ได้ลงแล้ว เพราะว่า ตอนนี้คือยอดรายได้เนี่ยถูก ถาวรหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเหนื่อยขอกลับไปเรียนก่อนนะคะ จะเอา วีซ่า10 ปีกับสัญชาติฝรั่งเศสให้ได้ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็มีโอกาสก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่จะบอกว่าชีวิตมาดามนี่เหลือเชื่อนะคะ จะบอกว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ ความกตัญญูกตเวทีมีจริง มันช่วยเราจริง ๆ ค่ะ จะบอกว่าอนาคตของมาดามเนี่ยมาจากเรื่องของบุญ เรื่องของความกตัญญู ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนจากความยากเป็นความง่ายได้ ชีวิตนี่ยากนะคะ แต่มันก็ผ่านมาแล้ว และทุกวันนี้ก็มีความสุขจากสิ่งที่ยากมาตลอดหลายปี มันเปลี่ยนภายในพริบตาด้วยความดีค่ะ โอเคค่ะ แล้วยังไงก็พบกันใหม่ แล้วจะมาทักทายช่วงวันเกิดนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอพักเบรก ไปขอเรียนจริงจังก่อนนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สิ่งใดที่ผิดพลาดลงไปนะคะ ต้องขออภัยถ้าเพื่อนๆถูกไม่ถูกใจอย่างใดก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ